สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับสมชาย runnproperty นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะฮะอยู่ที่บริเวณ หลังอุโมงค์หนองไผ่นะครับ หลังอุโมงค์รถไฟหนองไผ่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางวานะครับ ลักษณะรูปแปลงสวยมากนะครับ ติดถนนสองด้านนะเดี๋ยวพาไปชมครับ ทางเข้านะครับจะอยู่หลังอุโมงค์หนองไผ่นะครับ วิ่งมาจากมิตรภาพนะครับ มายูเทิร์นหลังอุโมงค์นะฮะ เนี่ยนะ วิ่งวิ่งมายูเทิร์นหลังอุโมงค์นะครับ แล้วก็โค้งเข้ามาในซอยไผ่ทองหนึ่งนะครับ ตรงเข้าไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ จะถึงที่ดินนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ ตรงนี้วิ่งไปถนนมิตรภาพห่างถนนมิตรภาพประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ นะฮะ ถัดไปนิดนึงก็จะเป็นตลาดนะครับ มีตลาดอยู่ใกล้ถึงสองแห่งนะครับ อยู่ห่าง มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือโรงพยาบาลศรี สามกิโลนะครับ ห่างเซ็นทรัลประมาณ แปด กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะถนนหน้าแปลงนะครับ เป็นทางคอนกรีตครับ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยวนะฮะ ห่างจากถนนหลักเส้น หนองไผ่โกธานะครับ เส้นนี้ออกมิตรภาพได้นะครับ นะเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากครับ ที่ดินที่จะพามาชมวันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ติดถนนสองด้านเลยครับ เป็นทางคอนกรีตทั้งคู่เลยครับ นี่ฮะ เพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับ รูปแปลงสวยมากนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางวานะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ นี่นะฮะ ที่ดินถมไว้แล้วนะครับ ถมไว้แล้ว นะฮะ ล้อมรั้วไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ หลักโฉนดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ลึกเข้าไปประมาณ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ ด้านหน้ากว้าง หน้ากว้างตรงนี้ประมาณ สิบเจ็ด เมตรนะครับ รูปแปลงสวยครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อยู่ใกล้มหาลัยขอนแก่นนะครับ เดินทางไปถนนมิตรภาพนี่ สะดวกครับแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ใกล้ ตลาด หนองไผ่ นะครับ เป็นที่ดินที่เหมาะจะสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ เนื้อที่เกือบสองงานนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างใน นี่นะครับ ลักษณะ ตอนนี้ ปลูกกล้วยไว้นะครับ งามมากเลยนะฮะ นี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ นี่นะครับในซอย ด้านหน้าก็จะมีเพื่อนบ้าน ที่ดินยาวมานี่เลยนะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับจดตรงนี้ ลึกเข้ามาประมาณสี่สิบสี่เมตรนะครับถือว่า หน้ากว้างใช้ได้เลยครับ เนี่ยนะฮะ จะมาจดตรงนี้นะครับ สวัสดีครับลุง นี่นะครับไฟฟ้าประปามีครบหมดนะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านนี้นะครับ นะ ถ้าทำบ้านก็หันหน้ามาทิศนี้ก็ รับแดดเช้านะครับสวยๆเลยนะฮะ ลักษณะนะครับเป็นที่ดินถมแล้วสูงแล้วสูงเสมอถนนนะครับ นะด้านข้างด้านหน้ามีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะครับด้านหลังก็มีเพื่อนบ้าน เนี่ยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงใบเดียวรูปร่างสวยมากนะครับ ราคาขายนะครับขายยกแปลง สองล้านเก้าแสนบาทนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับกับ runnproperty ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ครับ หรืออยากชมนะครับนัดได้นะครับ นัดชมได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube runnproperty รีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เพจ ขายที่ดินขอนแก่น by runnproperty นะครับ ครับสวัสดีครับ